ที่เขาเลี้ยง
ได้รับสิทธิ์แล้วนี่
แล้วแม่ชอบดูสองคนนี้ที่ข้างบ้าน
เออสวยอยู่ว่ะชุดผู้หญิง มีกระทะเอ้ยกระทะเฟี้ยวดีว่ะมีรถด้วย ได้หมดแล้วเนี่ย ได้50ว่ะแคมป์
I love feeling the wind in my hair.
ไม่ปลั๊กไฟถามพี่เนิร์ดไป
เดี๋ยวกูดูคุณออนแป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง
หน้าแคนกูไดมอนด์แล้วอะ
Let's warm up. Let's warm up. Let's warm up.
แต่แต้มหัวหน้าแคนกู20,000เกียรติยศอะ ที่ปรึกษากู13,000มั้งกับ17,000
พี่บิ๊กแล้วพี่ปาล์มอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้โอมมันเชิญมาไปไหนแล้ววะ ฮะ
ตลกเนี่ยเหรอ เขาเล่นโซนฟรีตายอยู่
ที่โอม เอาดิเล่นอยู่เหรอ
เออ เออเขาเล่นโซนฟรีตาย
อ๋อ มันขึ้นว่าออฟไลน์อยู่นะ
โซนฟรีตาย
สละสลายเนี่ยนะเออไปดิไป ขาดคนเอ้ยปาล์มไปไหนอะ
หมดเลยเหรอ
สามสี่เลยสี่อะไรอ่ะ
อยู่ที่
เออไปปิดไปสามก็ได้ไป
เออ
เอามีคนหนึ่งมาอีก เออเอาไปกดไป
พี่บิ๊กไม่ได้ติดท็อปหรอก ติดขั้นสูงห้าอะ
จุดท็อป ทำไมอ่ะ ทำไมมันเติมกันหนักยังวะ
เออ รู้สึก เท่เท่เท่ชิบหาย มีสกินกระทะโคตรโก้ กูจะจัดนี่แหละ
ซื้อสัก999ดิพี่บิ๊ก
ฮะ
เฮ้ย
ซื้อสักตันเลยพี่ซื้อให้ตันเลย
โอ้ยมันไม่มีตังค์มันมีเป็นแสนอ่ะ
ก็ โอ้โห
มันไม่มีตังค์ ติดน้ำสูงไม่มีตังค์
อืม
1412มันเติมมา1 ล้านเพชรมันยังหมดไปกับสินแค่สูงเลย
เออ300,000นะ
เออ
ลงไหนดิเกาะแก้วไป
ชัวร์ๆเกาะแก้วไม่ก็ลงไฟฟ้า
เกมนี้น่าจะตึงอยู่นะ
ถ้าชัวร์นะเกาะแก้วไม่ก็ลงไฟฟ้าแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเลยโหชลิงไปก็ได้เนี่ย
ตันที่
ถึงปะเนี่ย
ไม่ถึงก็วิ่ง
แล้วไปเลย โหมีตี้หนึ่งอ่ะ
เหรอ
อื้อหือ มาหาฉันรู้จักกูก็ไม่เห็น
เอาไงอ่ะแต่กู
วิ่งดีเหรอเหี้ยเลย
สองมันมาสองตัวเปล่าวะ
จับที่แตก ตีหนึ่งเลย
มา
เหรอ
เป็นตีเลยสามตัวเมื่อกี้นะ
วิ่งกันทันได้ไงวะ
ใครเบอร์สองมันไปอยู่นู่นวะน่ะแล้วมันยิงมันยิงมันยิง
กูโป ยิงกูนี่แหละ โอ้ยเฉียดเฉียดเฉียด ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ดำกูนั่งซุกไว้เนี่ยแหละมันไม่กล้าลงมาหรอก
ถ้ามันลงมาพี่แตกนะเพื่อน
กูมีซองพก
น้องโป๊ะ อันน่ะตังเพื่อน อูเอ็มแปดแลมโบ อูเอ็มแปดอีกอะ
ไอ้ดำ
ใครเล่นบ้างฮะ
ไอ้ดำ ถ้ากูตายมึงกูด้วยนะ
อะไร ฮะ
ถ้ากูตายแบกกูด้วยไปละ
ไม่เอาแชมป์มึงหากูดิ โง่
อันตรายไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไป
มันโง่จริง กูว่าตาย
ยากเว้ย กูมีเสือว่ายน้ำนะเว้ย
ของเขาแม่ตอนนี้เอาเลยปะล่ะ
เดี๋ยวกูไปฟาร์มก่อนเดี๋ยวโหนสลิง
เออ พร้อมลุยแล้วตอนนี้ ใครเอาเกาะสองมั่ง
บอกเองก็ฟาร์มชิวเลยเนาะ ไอ้น้ำฟาร์มชิว
กำลังคุยอยู่นะ
ไอ้ดำไอ้ดำ
คาตูมีตัวว่าเพื่อน
โคตรไวสัตว์
เออตัวมีคนปะ
ไม่มี
เดี๋ยว
ไอ้ดำ
ฮะ
กูเจอมันตายละเดี๋ยวกูไป
เออมันอมตะ เจอปีกนกนางนวลนี่หว่า เจอปีกแม่งโคตรโกงบอกนี่แหละ ไม่กลับ
ไป
ไม่อย่าเพิ่งมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาเดี๋ยวกูก็ไปกันแล้ว
รอก่อน
ดูด้านเราให้พวกกูก็ได้ เผื่อมีคนมาดักยิง
กูจะไปที่กองไฟ ตายคนเดียวกู
ปืนทอมสันว่ะ ไอ้แคมป์มึงขึ้นเขาลงไฟฟ้าได้ปะ
กูกำลังบินอยู่เนี่ยกลางน้ำเนี่ย
<laughs> บินกลางน้ำเลยเพื่อน
สงสัยอยากแตก
ตกใจหมดโอ้โหสภาพ
เดี๋ยวปืนลั่นเดี๋ยวปืนลั่น
ดำกู ปีกเปียกปุ๊บ
ตายหาซะยัดแม่
ขอปืนมึงก็ได้
สกาสกา
กูขอเอ็มดิ
แค่แปดเนี่ยเพื่อน
เย่เย่ ขอลูกกระสุนตะกองเนี่ย
พอดีว่าลูกกระสุนไม่มีว่ะ
เห็นนะ
ลูกกระสุนเพื่อนต้องช่วยเหลือตัวเองนะ เจ๊ทำสันเอ้ย
ใครยิงอ่ะ
ใครยิง
ยิงกันเพื่อ
เฮ้ยไอ้แคมป์กูเจอคารีคอยว่ะ
เออ
นะ
ของแต่งทองด้วย
กูอยากเล่นไอพี
มากมาให้ ไม่ในก็แต่
กูเนี่ย อาเตก
จำอยากเล่นอะไรนะ M4
เออไม่เอาเอพีของแต่งทองโคตรโกง
M4 กูมีนะ
เจอ
ยิงนัดละ50อ่ะ
มีเจอแล้วเจอแล้วกูต้องใส่บ้านนี่
กูอยาก เฮ้ย VS ว่ะ
เมืองที่ ถึงบ้านใครครับ ชีวิต
ว่า
ไม่เสียงใครอ่ะ
ฮะ
ไม่เสียงใครอ่ะ
เออ ทำไม
เสียงใคร
ว่า เสียงอะไร
มีอะไรไม่มีอะไร
เมื่อกี้เนี่ยไอ้แคมป์มันจะถามว่าเสียงผู้หญิงอะเสียงใครเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเสียงเหนื่อยไง
ใช่ไหมแคมป์
เออไปละไปละ บินมาละ
เรื่องของมึงเลยกูขอสลิงแทนดีกว่า
กูบินเลียบน้ำเบ้นกหาปลากิน วิตาลินมีตัว
กูเล่น VS นะปืนชาร์จกู มึงไม่รู้จัก
เดี๋ยวกูจะบินขึ้นเกาะ
ขอไอ้วอลมึงดิใครมีวะ
มีตั้ง6ลูกมาดิ
โหยดำกูขอมั่ง กูกำลังตีนกกลับไปเนี่ย
เอ้า เพื่อนล่อไปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้สักลูกเลย
เออมันตามติดตูดเลยคนนี้ไอ้ เพื่อนถอยออกมาก่อนกันแบ่งกัน
โอ้ยแคมป์หมดเลยเหรอ
อะไรลูกเดียว
ไม่ได้
ให้พี่เขามาให้พี่เขามาโอเค
พอ สองลูกอ่ะได้
ดำ
อะไร
ไปแล้วนะ
เรื่องของมึง ตายหาพวกกูไม่รับผิดชอบแล้วเว้ย
เดี๋ยวขึ้นไปแคมป์ข้างบน
เฮ้ยใครอ่ะ
ผมเอง ไง
เดี๋ยวบินดูลาดราวให้ว่ามีคนไหมเนี่ย
ไม่มีหรอกดูวงด้วยไม่มีคนหรอก
แต่มีคนมาฟาร์มไปแล้วนะวัยรุ่น
ก็เสียงกระสุนอยู่เลยเพื่อน
มึงดูถังที่โดนยิงไปละ
กูยิงเอง เป็นไร กูเพิ่งยิงเมื่อกี้เนี่ย ดูกัญชาเยอะๆจะได้มีพลัง
ไม่เจอเลยว่ะ
กูเจอกัญชาเยอะแยะเลยว่ะ
หาหาสักที่หน่อยดิ
หาอะไรนะ
จะ
กูไม่ได้ VS อะ ซองนี่แหละ
วีเด็ก
เนี่ยสี่สิบด้วย
แคมป์มึงจะบินทำไมนักน่ะ หึ ยิงแม่งเลย
นี่แน่นอน
เฮ้ยขอเหตุดิ
ไอ้ดำไอ้ดำ
อะไร
มันไม่ใช่โอมันไม่ใช่โออิชิตันแล้วอ่ะ
ทำไม ก็ไอชี้เดีย
เอออีชิตันดิ
เนี่ย
ทำไมไม่ใช่
โอชี้
เดี๋ยวกูจะส่งไปแล้วเนี่ยเตรียมดูได้เลยสัตว์
เหลืองเตอะเลยอะ
เดี๋ยวเรา
จะ
ดู ดูอันนี้ด้วย เดี๋ยวรอดูในคลิปดูก็ได้ว่าเป็นอิชิตันจริงเปล่า
เอ้ยทำไมไม่ส่งมาให้เลยเมื่อวานเนี่ย
เนี่ยเข้าไปดูดิ
มึงไม่ส่งให้กูเลยครับ
มันเป็น
เอา
วันแค่เป็นไตเติ้ลเฉย
เนี่ยอิชิตันเนี่ย
ๆเออ
เอาไปดูเนี่ยส่งไปสองคนละ
เนี่ยก็อิชิตัน
ส่งมาให้กูยังอ่ะ
ไปแล้ว
ไหนๆขอแอบดูก่อนแป๊บนึง
โทรหากูได้เหรอครับ
ไปดูดิ เป็นเห็ดปีกแดง
บักจากส่งแล้วบัก
แล้วมึงรีเกมไปแล้วใช่ไหม น่าจะใช่มั้งเออว่ะ
ผมก็รีไปแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
เหรอ
เอ้ยขออัพก่อนดิ
บอกอะไรอ่ะ
ข้างในไอ้ดอกอ่ะ
ไอ้วอท่วมเลย
อะไรวะนะ
เก็บปืนนะยิงยาไว้ดิ
เนี่ยพี่ บิ๊ก
ฮะ
พี่บิ๊ก
ว่า
ตอนนี้พี่เคยคิดตันหรือเน็ตอะ
พี่ชิตัน
เนี่ยไม่ถูก
อี
ไม่เชื่อดูในคลิปก็ได้
เออ
โอ้ยเก้าไอ้เหี้ย ยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งไม่ได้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 
อันนี้ก็เป็นคุณขอบ้าง ไอ้ดับ
ไอ้ตัวมีตัวข้างบน
ไม่มีกระสุนที่ห้อง
สองตัวเลยว่ะ
มีอยู่29นัดเพื่อน
ตัวไหนวอ airdrop อะ
งั้นก็เราหัวสลิงนี่ตรงสลิงนี่ มาดักตรงสลิงดีกว่า เอ๋
เออวงสุดตึงอย่างว่าคนแม่ง17 คน
เหมือนอดีตไดมอนด์มากันหมด เฮ้ยบนบ้าน
บนบ้าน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 
ได้ครับ
แตกแตก
อุ้ย แตกแล้วเหรอ
แตกแล้วแตกแล้ว AW นี่หว่า
อุ้ย
เฮ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กูไม่มีไอ้วอ
ไป
ได้เอามาให้ลูกมึงดิ
ยิงยาก็ไม่ได้เก็บเจ็บแม่ลืม ถอยดิเราถอยแล้ว
ปืนยาวมีปืนยาวมีอยู่
มันมาช้าละมันมา
โอ้ยิงเจ็บจังวะ
โอ๊ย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 
เจ็บเกินมันยิงเจ็บเกิน
โอ๊ยเป็นมาก มากทุกคน
เดี๋ยวดูไอ้วอลโคตรโก้
ดูดิ เมียบอกเพื่อนพี่บิ๊ก
ไอ้วอเหลือสองลูกเอง
ขอลูกนึง
เอาเก็บปืนผิดเจ็บแม่
กูต้องการกระสุนซองใช้ปืนอะไร
มีไม่มีต้องมีแต่กระสุน MP40 ป่ะเพื่อน เคไอวอลแดงด้วย โอ้
ไปไหนแล้ววะ
เก็บปืนยิงยาหน่อยเดี๋ยวกูเผลอไปชักปืนยิงยามายิงเขาอีก
มันตึงอย่างวะเหลือ 15 คน
อ้อมได้ไหม อ้อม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 เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมให้ไอ้แชมป์มากับกูดิ
จุดแดงเต็มหน้าจอไปหมดคุณกู
เฮ้ยวงอยู่นี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปวงอยู่นี่แหละ
แชมป์มึงมากับกู แน่ใจนะ
เออ เราอยู่เนินเราหลบได้ แต่ตอนเราขึ้นน่ะดิเฮ้ยแต่มันล้อมเราวะ
โอ้ เรลินนี่แก ของที่ ไปจ้าหนีไปได้แล้ว
เกือบแตกเกือบแตกเจ็บหนักเลย
เออมันเจ็บหนักดูผมด้วยอุ้ย
อุ้ยหัวแตกไอ้เหี้ยหมวกแตก ระวังตรงบ้านด้วยนะ
เสียดาย
แชมป์เก็บปืนยิงยายิงให้หน่อย
แค่มันปืนยากนะ ถอยดีกว่าถอยดีกว่าอ้อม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 
อ้อม
อ้อมอ้อมไปบ้านอ้อมไปบ้าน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 
บิ๊ก
ว่า
RGP อ่ะ
ฮะ
RGP
อะไรนะ อุ้ยหลังใครแคมป์โอ้โหเขามากันหมดแล้ว
ไหน เจอแคน RGP
เหรอ
เออแตกไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยกล่องกูเกือบแตก
ยิงหัวเกือบแตก ที่บ้านมันดิ
เก่งจังวะ
มียาไหมไม่มียาแล้วว่ะ
เก็บหมดเลย
มีแปดกล่องแปดกล่องแปดกล่อง โอ้โหอยู่ข้างล่างด้วย
เดี๋ยวขึ้นไป
มีมังกรกับผมไม่โคตรเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
อืม เออ
เอาไป เอาแบบบ้าน
เหี้ยวอลแม่งเยอะอย่างวะ
ยิงเราโคตรมัน
เอาเลยปะล่ะ
อีผู้หญิง
เงียบแล้วอะ
หมดเลยเหลืออีผู้หญิงคนเดียว ที่มันยิงกูไว้อ่ะ
เออว่ะเออมีผู้หญิงคนเดียวเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เนี่ยตรงเนี้ย
มันเดียวแต่มันเก็บหมดตี้นะเว้ย
มาเหอะไอ้สัตว์
สวย
แล้วคนเดียว10 นาทีเลยครับ โอเค
ขึ้นแล้วเว้ย สามแล้วครับ